แท็กซี่พาแดกนะครับ วันนี้ มีลูกค้าแนะนำมานะครับ เราจะพาเข้าวัดบางกะดีนะครับ จะพามาแดก ร้านกินลมชมสวนนะครับ นี่นะครับ ตรงเข้ามาจากวัดบางกะดี ประมาณ200 เมตรจะมีป้ายบอกนะครับ ตรงเข้ามาเลยนะครับ แถวนี้ จะมีห้องเช่าสองฝั่งดิ่งตรงเข้ามาเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ร้านกินลม ชมสวนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในร้านนะครับ เศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับ นี่นะครับ ร้านกินลมชมสวนนะครับ ดูนะครับบรรยากาศ นี่นะครับ ร้านเปิด 10 โมงเช้านะครับ วันนี้ผมมาก่อนคนแรกเลยนะครับ บรรยากาศสวนครับร่มรื่นดีครับ ใครมีกิ๊กมีกักพามาได้นะครับ เป็นมุมแอบครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมจะพาเดินดูเลยนะครับ นี่นะครับ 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 บรรยากาศดีนะครับ จะพาเดินดูรอบร้านเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ เงียบดีนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ บรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปแดกก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งไว้นะครับ มีเมนูหลากหลายนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ริมน้ำก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศริมน้ำนะครับ มีน้ำพุด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาริมน้ำนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีไหมครับ ร้านกินลมชมสวนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศริมน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับ ร้านกินลมชมสวนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปแดกก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งเลยนะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งนะครับ ดูนะครับ ผมชิมแล้วนะครับ อร่อยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ มีเมนูหลากหลายนะครับ นี่นะครับ ร้านกินลมชมสวนนะครับ ผมจะเปิดเมนูให้ดูเลยนะครับ มีราคาบอกนะครับ นี่นะครับ ดูได้นะครับ มีเมนูหลากหลายนะครับ ให้เลือกนะครับ นี่นะครับ ร้านกินลมชมสวน นี่นะครับ มีหลากหลายเมนูนะครับ นี่นะครับ มีหลากหลายเมนูนะครับ นี่นะครับ อ้าว หมดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับ เบอร์โทรนี่ครับ สำรองจองโต๊ะได้นะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งมานะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แต่ผมชิมแล้วรสชาติอร่อยครับ แท็กซี่พาแดกนะครับ จอดปุ๊บ กินปั๊บ ไปปี๊ด ซีดซีด อร่อยอร่อย ดูได้ใน YouTube พิมพ์บุญเหลือกล้วยทอง TikTok 0877148898 แท็กซี่พาแดกนะครับ ถ้าใครจะแนะนำร้านค้าที่ไหนครับ ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ